โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับนะ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม DreadOut Keepers of the Dark นะครับ เป็นเกม Horror ที่ต้องใช้ กล้องในการสู้กับผีนะครับ แม้จะเป็นกล้องมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นเกมนานมากแล้ว โอเค อันนี้ถ้าเกิด ผมได้ไปเล่นมาละนิดนึงนะ <laughs> เล่นไม่ถึง นาทีเข้าไปดูนะ เหมือนว่าอันนี้จะเป็นภาคต่อจากภาคหนึ่งเป็นน่าจะเป็นภาคเสริมนะครับ เพราะว่า DreadOut มีภาคหนึ่งกับภาคสองอันนี้น่าเป็นภาคเสริมมากกว่า โอเค เริ่มกันเลย ต้องตั้งด้วยเหรอ นึกว่าไม่ต้องตั้งก็ได้ จุดแบบเดิมแล้วกัน อย่างเซฟเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้เล่น โอเค ตัวเอกของเราจะมีชื่อว่าลินดานะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เผื่อใครไม่รู้
This place,
อ้าว ซับหายไปไหนวะ
it's never empty. The power it contains is not diminished,
จำได้ว่าเปิดซับแล้วนะ
and its keepers never sleep.
ตอนแรกก็คิดว่าซับไม่มี
With all the sacrifices I've made,
ทำไมสถาน ที่มัน กว้าง ขวาง
I will not return empty-handed.
จัด แล้วนี่ใครวะเนี่ย ภาคหนึ่งก็ไม่เคยได้เล่น ดูก็ไม่เคย จบ
Not this time. It's been too long. For the uninitiated, there will be many hardships.
อุ้ย โอ้ มันซูมไปที่ที่หนึ่งที่เน้นมากๆจัดๆถือเป็นภาพขาวดำก็เถอะ เอาตื่นมาเจอกับV6 <laughs> ใช่เปล่าวะแสงทางแสงสว่าง โอเค นี่คือตัวเอกเราลินดา ว้าว เฮ้ย ใส่ Converse เหรอวะเมื่อกี้ ดูใหม่ได้ไหม แล้ว เอ๊ะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเวลาเราตายเราจะมาตื่นแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ อุ้ย นี่ก็คือเพื่อนๆของเรานะครับที่พัดหลง ไม่ใช่พัดหลงสิ ผมก็จำไม่ได้สงสัยต้องไปเล่นภาคหนึ่ง <laughs> ก็นึกว่าอันนี้จะเป็นแบบภาคเปิดก่อนภาคหนึ่งอีกที่ไหนได้แล้วเป็นภาค หลังจากภาคหนึ่งเนี้ยเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะ
Where are we?
ฮะ ใครเรียก เมาส์มันไว มากโอ้กด
Really wasn't expecting there to be a bridge here.
ESC ก็ไม่ได้
That complicates things.
เดี๋ยวนะพูดอะไรกันวะ
Should have done was taken a left turn initially.
ซับไตเติลไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ
Straight before turning around and making a left instead of a right.
Know it all?
ซับไตเติลไม่มีครับ ผมเปิดแล้วนะ ผม เข้า setting แล้วไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรส่วนเมาส์มันไวมากๆเลยอ่ะ แสบตา มันช่างสว่างเหลือเกิน อุ้ย โอ้โห ข้างหลัง โอ้ โอ้ ว้าว นี่ใครอ่ะฮัลโหลครับ ทำอะไรเหรอครับ I guess no one told you why you're here. โอ้ โอเคครับ แปลไม่ออก <laughs> ต้องกด E ด้วยนะถึงจะไป โอเคเหมือนเริ่มพูดแบบเดิมละ นี่กระจกทำอะไรได้จุดเซฟป่ะ It's not finished yet เฮ้ยโอเคเข้า setting ได้แล้ว System Setting Master Volume อยากได้ เดี๋ยว Setting Audio Gameplay Mouse Sensitive โอเคลดมาหน่อย ประมาณนี้เนี่ย Subtitle เปิดแล้วแต่ใน cutscene หรือในฉากเมื่อกี้ไม่มีเฉย พอได้หน่อย <laughs> อีลิสโฟน ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ไม่เคยรู้จัก รูปถ่าย ถ่ายเก็บไว้ ทำไมป้ายนี้ห้องแหว่งๆวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกเข้าได้หมดเลยอ่ะ Holy shit มีกี่ด่านวะเนี่ย2 4 8ด่านด้วยกัน ข้างในมีอีกไหม โอ้โหเลือกเป็นด่านๆอย่างนี้เหรอโอเคงั้นเริ่มจากห้อง ที่เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมัน104 105เอ้ยนี่102นี่101โอเคเริ่มจากห้อง101ก่อน เอ้ยทำไมสถานที่มันเหมือนกันเลยวะ อ๋อไม่ใช่โอเค เข้า101แล้วก็ไล่ไป โอเคช่วงนี้ loading ยาวๆ Q D-pad button มีอะไรวะกด Q อ๋อเปิดปิดไฟฉาย ทาทาแพนกาเม อ่านไม่ทัน เฮ้ยโห ลินดา รองเท้าเปียกหมดแล้วเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย ไปด้านขวา ปิดไฟก่อน วิ่งไวกว่านี้ไม่ได้เหรอ ทำไมรู้สึกเสียงเบา อุ้ย เฮ้ย อะไร มีอะไรเกิดขึ้น เดินเข้าใกล้ปุ๊บแล้วมีอะไร นี่ถ่าย ตอนนี้เรามีกล้องคาเมล่า อ๋อ ถ้าเกิดปิดไฟฉาย อ๋อ โอเค มันมีอะไรแถวนี้หรอ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอยู่ มีคราบเลือด โอเคครับ พอดกันอ่านเอา อ๋อ เวลามีโน้ตมีอะไรมันจะเตือนอย่างนี้เหรอ เออ ก็ดีนะ เฮ้ย มีเสียงอะไร กูระแวงนะ บอกเลยนะภาคนี้กูไม่เคยดูของที่อื่นด้วย ไม่รู้เอ้ย แดงๆ What the fuck มีตัวอะไรวิ่งผ่านไปด้วย โอเค ทางนี้ผมไม่ไป <laughs> ทำไมมันเชื่อมกันอย่างนี้เลยโอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้ง แดงๆมาอีก What the ว้า เฮ้ยมีกระจกด้วย แดงๆอีกแล้วขอบจอแดงๆ จะไว้ใจได้หรือเปล่านี่อะไร exit will be safe อ้าวโอ้โห แปลว่าต้องเล่นให้จบ มันเป็นที่ออก เราต้องตามหาอะไรวะ ฮึ มาทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย มันจะเห็นตัวหรือเปล่าวะถ้าเกิด เราไม่ได้ยกกล้องขึ้น ชิบหายแล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เกลียดที่แคบๆ ไม่ได้ครับ เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก เสียงมาจากเหมือนขวา อยู่ขวากูไปซ้าย มันให้หาอะไรผมอยากรู้มากเลย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ หุ้ยโอ้โหไม่ได้มีตัวเดียว เออ โอ้ย ถ่ายแล้วไม่ติด โอ้มีตายด้วยโอเค เอาติด แม่งไม่ได้มีตัวเดียว เอ๊ให้หาอะไรครับบอกผมได้ไหมครับ มีโน้ตมีอะไรไหม ไฟล์ want to do นะ <laughs> ไม่เห็นมีอะไรบอกเลย โอเคไม่เป็นไรหาไปเรื่อย เดี๋ยวก็น่าจะเจออะไรสักอย่าง ตู้ก็เปิดไม่ได้ทำมาทำไมวะครับเนี่ย ทางนี้อะไร ป้าย ไม่รู้ ห้องเยอะมาก ห้องเยอะจัดๆนี้ โทรศัพท์ไม่สามารถซูมได้ มันตันแล้วในนี้เข้ามาไหมวะ WC ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยทางนี้ไปได้โอเค ก็ เหมือนเดิมครับตัน ถือกล้องกับถือนี้ วิ่งไวต่างกันปะ โอเคเดี๋ยวลองไปเข้าทางอื่นดู เฮ้ย นี่เราวนมาแล้วเหรอ จำได้ตอนนั้นเราลงด้านขวาหรือเปล่าวะ มี โอ้ย ทำไมถึงทำอย่างนี้ ทำไม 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 เอ้ย อย่ามีเหลือง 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 เป็นเกมที่รู้สึก What What the What อย่าบอกให้มาตามฆ่าผี อุ้ย โอ้ shit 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 holy โอ้ เฮ้ย เอาปิดด้วย ปิดใส่กูด้วย ให้ทำอะไรอ่ะ ฮัลโหลครับ ผมไม่รู้ เอ๊ะ ให้ตาม โอเค โอเค เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อย่ามอง อย่ามองใช่ไหม โอ้ย ลินดา ใจเย็น ลุกก่อน เออ มองไม่เห็นเว้ย ต้องล้มคุกคานอีกเท่าไหร่ ฟาก เอาตายแล้วเหรอ โอ้ ชิต อะไรวะเนี่ย มีบอสเฉยเลย เจอบอสไวมาก ต้องสู้ใหม่ไหมเนี่ย เหมือนว่าจะเข้าท่อได้ใช่ไหม ไปสู้ในท่อแล้วกัน แต่มันมืด <laughs> ประเด็นคือแม่งมืด โอเค เดิน เข้าแสง สว่าง เฮ้ย เพิ่งเห็นว่า มีโมเมนตัม อยู่ไหนอะ ตอนนี้กูอยู่ไหน โอ้ โอ้โห ลุกปุ๊บ โอ้ย โอ้โห โคตร jump scare โอเค ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เอาอีกแล้ว ถ่ายหน้าลอย เฮ้ย ฟาก อย่าบอกตายอีกแล้วลินดาใจเย็น ตอนนี้ขอเข้าข้างใน ข้างในอยู่ไหนวะ โอ้มันปิดทางหมดเลยอะ แม่งปิดทางหมดเลย เสร็จยัง โอเค ทำไมมันถ่ายไม่ได้วะ ไม่เข้าใจ อ๋อต้องโอ้โห แม่งตีมาแล้วแม่งสวนคืนเนี่ย โอ้ยโดนอะไร เอาแกเอาแก อย่ามองหน้ามัน ต้องสู้อีกนานไหม เฮ้ยอันนี้มันตายแล้วนี่หว่า เหลือหน้านู้น โอ้ยมองไม่เห็นเว้ย อุ้ยอือหือ ตาย หน้าแม่งเกิดเรื่อยๆเลยอ่ะกูต้องทำยังไงครับ เดี๋ยวเข้ารีบลุกลินดา อ๋อ จุด เหมือนเดิม ถ้าเดินย้อนกลับอ่ะ มีจุดด้วย นี่อะไรอ่ะ
Over here! Oh, wait for me!
Wait! Where are you going? Don't just run off like that.
เฮ้ยมีจุดเยอะเลยข้างหลัง
Hey,
นี่เดินแบบ
Hey! Where the heck did he run off to now?
โอ้โหเยอะมาก นี่ใคร นี่ตัวเรา ไม่พูดอะไรเนอะเดินทะลุไม่ได้ด้วย เป็นคนเดียวที่เดินทะลุไม่ได้เนี่ยนะ เฮ้ย What the fuck มีเปิดปิดไฟด้วยโคตรเฟี้ยวเลย โอ้ มันจะย้อนมากกว่า ว่าภาคแล้วมีอะไรบ้าง แต่กูไกลจากจุดเกิดมาก เดินไปแป๊บ ฝั่งนี้ ตา ตามันหลอนมาก โอเค แต่ ตาแม่งหลอน
Come to think of it, you were always kind of like my personal bodyguard.
มองอะไรข้างบนฮะลินดา
Not for free, though. Right, sis?
เกมนี้เดิม ไม่มีอะไรละ ที่เหลือ ผมก็ต้องไปสู้กับบอสใหม่เหรอวะเนี่ย แล้วไม่ได้สอนด้วยนะว่าต้องฆ่ายังไง ถ่ายรูปก็ถ่ายยังไม่ค่อยเป็น ต้องรอเข้ามาใกล้ด้วยนะถึงจะถ่ายติด วิ่งก่อนตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน ลุกก่อนลินดา มันไม่ยอมตั้งกล้องวะ กดที่ขวาแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ย หน้าแม่งยก เออ เดี๋ยวต้องรีบถ่ายเสร็จก่อนที่มันจะลองวะ แล้วแม่งมีกี่หน้า โอ้หลายหน้าเลย ทั้งสี่หน้าสี่มุม โอ้ ซูมไปเราไม่ค่อยจะถึง ชีด เอาใหม่เอาใหม่ เอ้าก็ถ่ายติดแล้วเนี่ยโอ้ยตัวนี้แม่ง เดี๋ยวก็หน้าใหญ่เดี๋ยวก็อะไร เริ่มเซ็งละ ตอนนี้เริ่มมีความเซ็ง โอ้ ว่า เสียเวลาตรงตั้งกล้องเนี่ยแหละ เอ้าแล้วกูโดนอะไรอีกเนี่ย มันเกิดแล้ว เอ๊ะ อ๋อ โอเค อุ๊ย อ่า ตายยัง โอ้ ตายเหอะ มันตายยากขนาดนี้เลยเหรอ ฝาก เออ ตายแล้วใช่ไหม แม่งไปตาย เพิ่งรู้ว่าถ่ายหน้าใหญ่ได้ มีอะไรตรงนี้ โอ้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วใช่ไหมอย่างนี้ Return to the Mirror โอเค โอ้กว่าจะผ่าน เหมือนแค่มาล่าบอสยังไงอย่างนั้น เดี๋ยวกูที่จะเปิดประตู นี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาจารย์ใช่ไหม โอ้รู้สึก เปลวไฟกับควันนี่สมจริงมาก โอเค อ้าวสวัสดีครับ โอเค อันนี้03 04 05อยู่นู่น6 7 8โอเค เอาไว้ต่อ part หน้ากันนะครับสำหรับห้อง102นะ ตอนนี้น่าครึ่งชั่วโมงให้ละ เพราะตายกับบอสเยอะมาก นะ โอเคครับ เจอใหม่ part หน้ากัน ไปละ บ๊ายบาย